สวัสดีครับผมช่างจากร้านโดรนไทยนะครับผมอ่าวันนี้มีงานเข้ามา ตอนเช้าลำแรกของวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เอ่อ ลูกค้าเอาโดรนมาอาการโดรนตัวนี้ ปั๊มทำงานแต่น้ำไม่ไหลนะครับเดี๋ยวมาดูการทำงานของปั๊มกันเราจะมาเช็ค นี่นะครับ มีน้ำนะในถังนะมีน้ำแต่ดูไม่ออกเลยหัวฉีด ฟังเสียงปั๊ม ปั๊มทำงานครับ ทีนี้ผมจะเช็คเบื้องต้นก่อนเลยคือผมจะแกะหน้าปั๊มตัวนี้ออกมาครับเพื่อดูหน้าปั๊มแล้วก็จะลองหมุนปั๊มโดยที่ไม่มีหน้าปั๊มจะดูว่ามอเตอร์มันหมุนปกติไหม ลูกปืนมันโอเคอยู่ไหม ถ้าไม่หายผมจะลองเปลี่ยนหน้าปั๊มดูครับถ้าไม่หายนี่ผมต้องเปลี่ยนปั๊มใหม่ให้ลูกค้าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถอดเช็คกัน หน้าปั๊มมันค่อนข้างใส่ยากผมเลยต้องถอดออกมาทั้งดวงนี้ น้ำไหลออกปกติเลย ข้องอไม่ตันนะครับนี่อันนี้น้ำที่ผมอยู่ในถังเห็นไหมไหลออกค่อนข้างดีเลย มา สามจุดศูนย์ขันตัวนี้น็อตนี่สองตัวนี้ สองตัวนี้สองตัวนี้ แล้วก่อนสว่านหลวม สั่งหัวจากร้านเราไปทำเองก็ได้นะผมจะสอนไปละเอียดเลย อ่ะนี่ครับ แล้วก็พอน็อตออกมาแล้วใช่ไหมเราใช้แรงหน่อย นี่ ดึงหัวปั๊มออก หัวปั๊มสึกเร็วมากหัวปั๊มเห็นไหมครับ น้ำไม่เข้าไปเลยแสดงว่าหน้าปั๊ม หนึ่งละ หมุนปกติเราจะไปลองกันเปล่าๆ เดี๋ยวรบกวนตากล้องถือให้หน่อยครับ นี่ฮะ อันนี้ปกติ
นี่ก็ต้องเปลี่ยนแค่หน้าปั๊มเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับต้องลองก่อนเราต้องลองถ้าหายโอเค เดี๋ยวไปเบิกหน้าปั๊มอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีใส่หน้าปั๊ม นี่ครับ หน้าปั๊มแปดตัวใหม่เลยอันนี้คือของใหม่ เราจะมาใส่กัน ผมจะถอดเกลียวตัวนี้ กี้นะครับผมใส่หน้าปั๊มตัวนี้ไปให้ลูกค้าซึ่งผมจะลองว่ามันทำงานไหมมันดูดน้ำไหมแต่ ผมใส่ไปแล้ว ลูกปืนตัวนี้มันไม่หมุนครับฝืดไปแล้ว
อย่างนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับ
ปั๊ม เปลี่ยนใหม่ครับซึ่งลูกค้าได้แจ้งไว้แล้วว่าถ้าปั๊มตัวนี้เสียให้เปลี่ยนใหม่ให้เขาไปเลย โอเคทีนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนปั๊มใหม่ให้ลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าใช้แปดลิตรอยู่ครับลูกค้าแจ้งมาว่า ใช้ห้าเปลี่ยนเป็นห้าลิตรเอาโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปั๊ม ฝืดไปแล้วลูกปืนข้างในเสียไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการใส่ปั๊มห้าลิตรกันโดยการใช้ปลั๊กเดิม ผมติดปั๊มเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดู ปั๊มถูกติดตั้งไปที่ถังเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมจะเอาสายไฟต่อนะนี่ เห็นไหมครับสายเดิมเขาซึ่งมันใช้กับของห้าลิตรได้แปดลิตรคือมันหัวเดียวกันเนาะนี่ครับ ปืบให้ตรงหมุนเกลียวครับ แล้วเราจะทำการเก็บสายให้เขาที่หลังเลยนี่มันอยู่ประมาณนี้อ่า เดี๋ยวผมจะมาลอง
โอ
โอ้เคปั๊มใหม่เนาะ
พี่เอาไมค์เขาฟังดู
ดูดนะครับนี่ เสียงดูด อ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะมาลองน้ำ น้ำไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ย
ห้าหนึ่ง ไม่มีแล้วน้ำหมด
ไม่ต่อการฉีดผมจะให้ดูความแรงของปั๊มก่อนว่าน้ำมันพุ่งไปแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวกล้องมาทางนี้เลย ดูครับโหดูดแรงมากน้ำวิ่งมานี่เลย โอ้เป็นไง นี่ครับปั๊มมันต้องแรงแบบนี้ นี่ ทีเนี้ย ออกทุกหัวแน่นอนถ้าหัวฉีดเขาไม่ตันนะ อันนี้ฉีดร้อยนะครับน้ำประมาณนี้เลย ทีนี้ผมจะลองเสียบ กับการฉีด ผมจะต่อละการฉีด อ่า ทีนี้มาดูครับ โอ้โห ออกทุกหัวครับ ดูดูทุกหัวเลยนี่แสดงว่าการฉีดเขาไม่ตันนะ โอเคเลย เดี๋ยวมาดูอัตราการไหลของ ปั๊มลูกนี้กันว่าเท่าไหร่ครับ โอเคโฟทำงานปกตินะครับ เห็นไหมฮะนี่อัตราการไหล สองจุดสี่ โหแรงอยู่ ฉีดร้อยนะฉีดร้อย โอ้โหน้ำหมด โอเคครับ เสร็จแล้วครั้งนี้เดี๋ยวส่งลูกค้าได้เลยต่อโทรให้ลูกค้ามารับไป เรียบร้อยครับสวัสดีครับ